สวัสดีครับผมนายชนน จันทรักษ์ชื่อเล่นชื่อเจมส์ได้การจ้างงานตามมาตรา 33 จากบริษัทซินเน็ต ประเทศไทย จำกัด มหาชนครับผม
อยู่การทำงานกี่ปีครับ
ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับ
โอเค ผลที่ได้รับจากการทำงานนี้ทำอะไรบ้างครับ
ความสุขกับการทำงานครับผมอาทิเช่นการประกอบอาหาร การล้างจานชาม ช้อนส้อม และการทำความสะอาดตามสำนักงานเป็นต้นครับผม
โอเค ความสนุกกับกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ความสุขกับกิจกรรมก็มีทั้งการออกกำลังกาย การ เล่นโยคะ การ สร้างงานศิลปะเป็นต้นครับผม
โอเค อ่ะ ยก อันนี้ทำอะไรอยู่ครับชานนท์
ทำความสะอาดกระจกครับผม
โอเค เงินเดือนที่ได้รับจากทางบริษัทนี้ทำอะไรบ้างครับ
เอาเงินเดือนไปใช้จ่ายให้กับครอบครัวครับผม
กล่าวอะไรจะขอบคุณมากครับ
กับ ขอขอบพระคุณบริษัทซินเน็ต ประเทศไทย จำกัด มหาชนนะครับผมที่รับโอกาสในครั้งนี้ ผมตั้งใจว่าจะทำงานให้ดีที่สุดตามเป้าหมายที่ ตั้งไว้ของบริษัทซินเน็ต ประเทศไทย จำกัด มหาชนครับผมขอบคุณครับ